สวัสดีพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัวมื้อนี้ อีกคลิปหนึงพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวกับปลาอาหารการกิน
เธอเนี่ยชอบว่ายน้ำจริงๆเลยนะ
ต้มปลากด พี่น้อง ต้มส้มปลากด
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยเงินเอ้ย ไปไป
ชนะเลิศงั้นเหรอ
อย่าบอก นี่
กูรักกูละครับ
โอ้ยเนาะ
กูนะ
ย่านจะบ่ได้กินท่านหมาเอ้ย
แล้วละมั้งตอนที่ลงเล่นกับพจมะอยู่
อย่าบอก
เขาก็ช่วยเก็บแร่ที่ฉันทำตกลงไปในทะเลให้น่ะ
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกนี่นี่
ก็กล่าวไว้แล้วล่ะและหลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกคนก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน กูเล็กกูนี่ละก็ขี้อ้อนจังเลยนะ อ้าว
ปลากดไปซีดมาพี่น้องปลากดไปซีด มื้อนั้น ปลาบ่กิน ตั้งแต่ สามสี่ทุ่ม อย่าบอก คนก็เลย เมา
ว้าวสูงสูงจังเลยสมกับเป็นกูเล็กกูเลยนะ ว้าวเร็วเร็วจังสมกับเป็นพจมะเลย
ปุ๊กปุย โอ้ หลายเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยอะกูเล็กกูว่ายน้ำได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เร็วกว่าพจมะซะอีกสุดยอดไปเลยนะ
มันต้องผ่าปากมันออกน้ำเพราะว่า เนื้อมันอาจจะมี เศษ
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละงั้นเหรอ
อาหาร
พจมะอยากได้รับคำชมเรื่องว่ายน้ำจากคุณมิสกินี่เองสินะ ว่ายมาจนถึงเมืองฟูจิบะซิตี้
เมื่อไรพี่น้องได้ปลาบ่พอโลเลย
กูก็ได้อาจจะมาว่ายที่สุขาวานิไนเอ๊ะเป็นแบบนั้นเหรอพจมะอ๋อ เออพจมะ ฮะนั่นมัน สติกเกอร์สำหรับเข้าร่วมการแข่งขันธารน้ำแข็งนี่อยากตัดสินกับกูและกรูถ้าเป็นคู่แข่งในการแข่งขันธารน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ อะไรกันนะคู่แข่งเหรอ ฉันไม่อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบสนิทสนมแท้ๆ
ใกล้จะหมดเวลารับสมัครแล้วนะครับโปเกมอนที่จะร่วมลงแข่งรีบมาสมัครกันนะครับ
อ๋อจริงสิ ฉันก็ให้ธรรมชาติเข้าร่วมด้วยดีกว่า เอ๊ะ นี่แต่คุณก็อยากลงแข่งเหรอ
เฮ็ดกินจังซี่แล้วพี่น้องมันจังแซ่บ คันไปซื้อเขากินก็แซ่บบ่หรอกว่า แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่า ถูกปากถูกใจ เอิ้นว่า ทำกินเองนักเลงพอ เอาพี่น้องเขาจังมาพบพ้อกันเนาะ หลังจากคั่วปลาแล้วเขาจังเฮ็ดกับข้าวกันสิเป็น เอ่อแซ่บนัวเมนูต้มส้มปลามื้อนี้ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วสำหรับกับข้าวมื้อนี้ ตำตาลาลำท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 ะละละลำต้มปลากดพี่น้องต้มส้มปลากดมาเด้อพี่น้องแซ่บๆ <laughs> เฮ็ดกับข้าวกับปลาแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิท้ายตอนกินพระท่านหิวข้าวแห้งลืม ลืมตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งต้มปลากด มื้อนี้พวกป้าพวกลุงมากินข้าวนำ ต้มปลากดพร้อมกับ ป่นปลา อยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสมาไสดอกยังบ่ทันได้ไปว่าวันที่สิบห้า พบพ้อกับยายจื้นทั้งอำเภอน้ำพองเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิส่งโลเคชั่นมาสิเป็นบ้านใดนั่นหรือว่าสิเป็นในอำเภอพี่น้องถ้าติดตามชม เพราะว่าแม่จื้นรับงานรับเชิญไว้ว่าไปกับขึ้นลำสิ่งว่าซั่นว่ามื้อนี้เออวันที่สิบห้าเนี่ย กินข้าวของก็อิ่มพี่น้อง กินข้าวอิ่มไหม กินข้าวแล้วเหลืออันนึงแดงๆว่าซั่นว่า วันนึงหันฝนตก วันนี้แดดออกแล้วบาดนี้ พี่น้องเพิ่นถามมาหลาย คลิปเจ้าไปใจไปใส่จะจืนว่าซั่นว่า คือบ่เห็นคลิปว่าซั่น <laughs> บ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องโดนเติบแล้ว สิพ่อเดือนแล้วจังให้พี่น้องได้เบิ่งบางนึงหันกับพาพี่น้องเลาะ เลาะน้ำทงให้ทงหน้านี่นะเกียปูเกียปลาไป ลูกเต้าก็ไปโรงเรียนมื้อนี้ อ่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อคันพี่น้องต้องการ อยากได้น้ำปลาร้าไปกินหรือว่าพี่น้องอยากได้
ยังคือออกจากจาน
เป็นตัวแทนจำหน่าย นี่ โอ้คือมืดแท้ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ให้พี่ให้น้องได้ไปใส่ตำส้มตำ บักหุ่งแล้ว พอแพงพี่น้องขวดละสามสิบห้าบาท สามขวดร้อย พี่น้องอยากให้ส่งทางไกลกะ โอ้เมื่อวานนี่ไปส่งทางอำเภอบันดุงส่งเคอรี่พี่น้อง แพ็คหนึ่งส่งไปสาเชิงเทรา ไปฮอดไปบูปานนี่สองสามมือสองสามมือแล้วล่ะ
เนาะมาบักลานะ เฮ้ยพาบักลาบ่
เพราะว่า <coughs> พี่น้องทางสาเชิงเทราอยากซิมเบิ้งว่าสันว่า ร้อยสามสิบบาทพี่น้องบาทโตสนุกไก่เติบได้สาเชิงเทราเนาะบ่ธรรมดา อืมค่าสร้างน้ำหนักใส่อีกบาทนี่ร้อยสามสิบบาท เอา อันจังใดจังใดพี่น้องก็ต้องการก็อย่าว่าแพงเด้อพี่น้องเด้อเอออย่ากินก็บ่อยาก บ่อยากว่า มันปานนั่นดอกอืมนิดๆน้อยๆค่าส่งค่าหยังก็อยากให้กิน อยากให้ซิมเบิ้งคันมันถืออกถือใจคันมันแซ่บก็บอกต่อๆกันไป ธุรกิจตัวนี้ไม่ใช่จื้นก็ เอามา อ่าถือว่าพอมีรายได้จุนเจือครอบครัว ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เอาไปกินไปแล้วคันเบิดไปเนาะพี่น้องเบิดไปคันเบิดแล้วก็สั่งเด้อสั่งเด้อ สั่งมาสั่งมาศูนย์แปดสองแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าเด้อ เออสั่งมาสั่งมาเดี๋ยวก็สิได้
ไปลูกไป
ให้พี่น้องได้กินทุนาทุตาคันเป็นไปได้ เออคันมันพ่อไปพ่อมากอะ ยึด หลัก มีซื้อติดน้ำลานคาเด้น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้นพี่น้องแบกสากเทเลอ <laughs> เข้าไปในร้านค้าปัญหาพี่น้องเห็นก็อย่าลืมเด้อสนับสนุนเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ซื้อไปแล้วล่ะกะ ผู้กำลังสิสั่งไปซิมเบิ้งกะ อ่าลองลองสั่งเบิ้ง มาอีกแล้วพี่น้องเบิ้งที่ละเดี๋ยวกะแดดเดี๋ยวกะฝนพี่น้องมืดมาแล้ว ทางอื่นเป็นคือกันบ่น้อไม่ใช่จินว่าสิไปเปิดบูธน้ำปลาร้าอยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดสิคือบ่น้อพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่า ตัวแทนจำหน่ายทางจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นว่ารอพายุออกสะก่อน ว่าบ่ได้ไปก็ไปหาซิดเวทตัวเนาะพี่น้องเนาะ เออบ่เป็นหยังดอกตี้ถือว่าพักไปในตู้ เอา รอฟังข่าวทั้งน้ำทั้งพุ่น แต่ว่ามื้ออื่นนี่วันที่สิบห้าสิได้ไปพ้อกันกับพี่น้องอยู่ทางน้ำพองอันนี้ก็จักจังไดค่าฝนเพิ่นสิจัดงานต่อบ่หรือว่าเพิ่นสิยกเลิก ก็รอฟังข่าวคือกันช่วงนี้ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีพี่น้องช่วงนี้ ลุ่มๆดอนๆหาเงินก็ยาก เอาสู้ไปพี่น้องสู้ไป นี่ เฮ็ดจังไดได้คนเฮาเกิดมาแล้วเฮาก็ต้องสู้ พายุมา เฮากะ ลบๆอ่ะพี่น้อง ฝากไว้นำแน่สำหรับพี่น้องผู้มาเฮ็ดกับข้าวกับปลา นี่เด้อ พี่น้องผู้เพิ่นมักเฮ็ดกับข้าวกับปลาผู้เพิ่นมักตำบักหุ่ง เอ้าแดดระบาดนี่มึงรู้จักพี่น้อง คนนึงหั่น พูดน่ะทั้งพุ่นมืดครึมมา ทั้งพี่ปัดแดด <laughs> เพิ่นว่าฝนตกบ่เท่าฟ้า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหากพี่น้องต้องการน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตราแม่ยายจื้นเด้อ ให้พี่น้อง เอาไปไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะเอาไปไว้ถ้าตำบักหุ่ง เอา พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจังพบพ้อกันคลิปต่อไปไปเรื่อยๆพี่น้องหาแนวนั้นแนวนี้เบิ่งอย่าฝ่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อคลิปน่าดูคลิปบ่น่าดูก็อย่าตีเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีได้จ้ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อ ทำทะละลำทำทำฝนก็สิมาแล้ว